สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะสวัสดีวันนี้วันที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามสวัสดีฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะตัวเลขนำโชคมีสามห้าเก้าแปด สามห้าเก้าแปดนะคะ สี่คู่เด่นก็มีสามห้าสามแปด ห้าศูนย์และห้าแปด ห้าศูนย์และห้าแปดตัวกันมีสามเก้าและห้าเก้าตัวกันมีสามเก้าและ ห้าเก้านะคะ เด่นสามรองห้าเด่นสามรองห้านะคะท่านผู้ชมเก้าสามห้า เก้าสามห้าและห้าห้าแปด ห้าห้าแปดนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะทวนอีกครั้งสำหรับตัวเลขนำโชคนะคะ สามห้าเก้าแปด สามห้าเก้าแปด สามห้าสามแปด สามห้าสามแปด ห้าศูนย์ห้าแปด ห้าศูนย์ห้าแปด ตัวกันมีสามเก้าและห้าเก้าตัวกันมีสามเก้าและห้าเก้าเด่นสามรองห้า เด่นสามรองห้านะคะ เก้าสามห้า เก้าสามห้า ห้าห้าแปด ห้าห้าแปดนะคะสำหรับฮานอยพิเศษในวันที่เก้านะคะท่านผู้ชม ก็ เป็นตัวเลขนะคะเป็นแนวทางนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ เอ่อเข้ามาติดตามนะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับ ใครเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมวันนี้เจ๊ตังจะเอาเก้าอี้เก้าอี้ไปถวาย ปู่สำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามเจ๊ตังให้กำลังใจเจ๊ตังด้วยนะคะ ให้กำลังใจด้วยก็คือเอ่อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ใครอยากเสี่ยงโชคลาภก็ใต้คลิปวิดีโอนะคะท่านผู้ชมเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ